มือต้อนรับจ่าประสิทธิ์ชัยศรีษะครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านครับ น่าภาคภูมิใจจริงๆคนเสื้อแดงนี่ ถึงจะโดนเหตุการณ์ยังไงก็ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมตบมือดังๆให้กับตัวเองหน่อยครับ ไหนใครทุกข์มั่งยกมือ ไม่มีเลยฮะ ไหนใครสบายใจยิ้มสู้และต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยต่อไป เห็นไหม ไปคิดอะไรมาก มันไม่เหนือความคาดหมายใช่ไหม ฮะ เพราะจากอดีตที่ผ่านมา มันเป็นบทเรียน ให้เราโดยเฉพาะคนรักประชาธิปไตยโดยเฉพาะคนเสื้อแดงมีหัวใจที่แข็งแกร่งรับได้ทุกสถานการณ์ใช่ไหมครับพี่น้องครับ แน่จริง เอาให้กันชัดๆไปเลย นายสุเทพ ถ้าคุณดูรายการนี้อยู่และฟังผมอยู่ ถ้าคุณแน่จริง พรุ่งนี้ คุณเสนอนายกเถื่อนขึ้นมาสิโว้ย ถ้าคุณแน่จริงอ่ะคุณเสนอมาเลย ไอ้ประเภทรัฐาธิปัตย์น่ะคุณจัดการได้เลย จะได้รู้ไปเลยว่า ประเทศนี้นี่มันเป็นของนายสุเทพหรือเป็นของประชาชนผู้รักประชาธิปไตย คุณจตุพร คุณณัฐวุฒิ ก็บอกกับพี่น้องบนเวทีที่ท่าน้ำไปแล้วเมื่อวาน บอกว่า ถ้าจะเกิดสถานการณ์ใดๆเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทางดีหรือทางร้าย ให้พี่น้องคนเสื้อแดงผู้รักประชาธิปไตย ยิ้มสู้เขาไว้นี่เขมรพูดไทยยอมพลาดเขาว่า ยิ้มเขาไว้ ทำจิตใจให้เข้มแข็ง เพื่อที่จะเดินหน้าต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยให้มันได้เต็มตัวในยุคของคนเสื้อแดงนี่แหละ ต้องขอชื่นชม หลายคน เก็บความรู้สึกที่ดีมาก หลายคน ยังมุ่งมั่น ยังมีความหวัง ถึงแม้ว่า จากบทเรียนในอดีตที่ผ่านมา ฝ่ายประชาธิปไตยฝ่ายคนเสื้อแดง จะถูกกระทำย่ำยีมาโดยตลอด และไอ้คนที่ทำก็ไม่ใช่ใคร ก็คือคนไทยที่เราเคารพเทิดทูนมาเกือบทั้งชีวิตเท่านั้นเอง เป็นเรื่องน่าเสียใจ ผม ท่านผู้รักประชาธิปไตย รวมถึงท่านนายกทักษิณ ท่านนายกสมัครท่านนายกสมชายและท่านนายกยิ่งลักษณ์ เกิดมาเป็นคนไทย จำความได้ คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ก็สอนว่า ต้องเป็นคนดีนะ โตขึ้นต้องเป็นคนดีนะ โตขึ้นจะต้องเป็นคนดีของสังคมนะ จะได้ช่วยกันพัฒนาสังคมและประเทศชาติใช่ไม่ใช่ ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่หรือเกือบทุกคน จะต้องได้รับคำพูดจากผู้ใหญ่ในลักษณะแบบนี้ แต่ทำไมเล่า เมื่อวันนี้ มีคนดีอย่างพวกเรา มีคนดีอย่างพันตำรวจโททักษิณ มีคนดีอย่างท่านสมัครมีคนดีอย่างท่านสมชายและ มีคนดีที่แข็งแกร่งยืนเคียงข้างประชาชนและประชาธิปไตยอย่างยิ่งลักษณ์ชินวัตรทำไมต้องทำร้ายเขาด้วยเล่า พันตำรวจโททักษิณชินวัตร เกิดมาในลูกคนจน ไม่ได้ร่ำรวยอะไร เป็นลูกพ่อค้าแม่ค้า ชีวิต ต่อสู้ด้วยตัวเอง ติดหนี้ตั้งแต่มีชีวิตที่รับรู้และทำงานได้ แต่ด้วยความดี ความรู้ความสามารถ ทำให้พันตำรวจโททักษิณประสบผลสำเร็จในเรื่องธุรกิจส่วนตัวจนร่ำรวยมีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน แต่ถ้าเป็นคนอื่น แต่ถ้าเป็นอมาตย์ เขาจะทำตัวได้เหมือนพันตำรวจโททักษิณชินวัตรหรือไม่ ถามว่าทำอย่างไร ไอ้พวกบ้าอำนาจพวกเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว เมื่อมันได้อำนาจเมื่อมันร่ำรวยมันไม่เคยนึกถึงประชาชนตาดำๆเลย หนึ่งในนั้นที่ถูกสอนมาว่าต้องเป็นคนดี โตขึ้นต้องช่วยเหลือสังคม จิตสำนึกของพันตำรวจโททักษิณชินวัตร เมื่อตัวเองประสบผลสำเร็จ ชีวิตอยู่ได้ครอบครัวอยู่ได้ร่ำรวย เงินทองใช้ไม่หมด ก็ยังมีจิตใจดีมีจิตสำนึก ว่าตัวเองต้องตอบแทนบ้านเกิดเมืองนอน ว่าตัวเองต้องตอบแทนประเทศชาติและประชาชน เห็นใจคนจนโดยเฉพาะชาวรากหญ้า ยอมเสียสละตัวเองและครอบครัว รวมทั้งธุรกิจของตัวเอง ที่ถ้าทำอยู่ผมเชื่อว่ารวยไม่รู้อีกกี่แสนล้าน ตัดสินใจมาเล่นการเมือง ทั้งที่รู้ว่าการเมืองประเทศไทยถ้าเล่นไปแล้วจะต้องเกิดอะไรกับตัวเอง แต่คนดีอย่างพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ก็ยอมที่จะตัดสินใจเพราะ เป็นคนดี ดีจนต้อง ยอมตัวเองว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น ทั้งที่รู้ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองและครอบครัวตัวเอง สุดท้ายคนดีอย่างพันตำรวจโททักษิณชินวัตรก็โดนเข้าจริงๆ ท่านไม่ได้ทำผิดอะไรเลย ดีเกิน ดีจนคนอิจฉา ดีจนไอ้คนที่บอกว่าตัวเขาแหละดีที่สุดในแผ่นดินในประเทศไทยและในโลกอิจฉาไงครับ ด้วยความรู้ความสามารถความแก่งกล้า ทำให้เขาอิจฉาเลยคิดกำจัดทักษิณ แล้วคนดีๆอย่างนี้อยู่ไม่ได้ ทำดีไม่ได้ แล้วประเทศไทยแล้วสังคมไทยมันจะเดินยังไงใช่ไม่ใช่ ดังนั้นไม่แปลก ที่เหตุการณ์ทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นกับประเทศไทยทุกวันนี้เพราะ ท่านว่าเองนะผมไม่ได้พูด เอาใหม่สิเป็นเพราะใคร เห็นไหมล่ะ ยังโชคดี ที่วันนี้ นอกจากพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนอกจากตระกูลชินวัตรจะโดนย่ำยีแล้ว วันนี้ประเทศไทยโชคดีที่มีคนรักประชาธิปไตยโดยเฉพาะพี่น้องคนเสื้อแดงทั่วประเทศครับ แต่ทั้งหลายทั้งปวง เครือข่ายอำมาตย์ ซึ่งสะสมมาหลายสิบปี มาร่วม100 ปี หรือถ้าผมจำความได้ผมเกิดมาก็รู้แล้วว่ามันเกิดขึ้นมาแล้ว ดังนั้น การที่จะกำจัด การที่จะทำให้จบมันยาก เขาแข็งแกร่งเหลือเกิน แต่ผมเชื่อว่า ไม่มีทาง ที่จะชนะประชาชนผู้รักประชาธิปไตยได้การเวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์ ว่าอันไหนคือความจริงอันไหนคือความเท็จ อันไหนคือดีจริงอันไหนคือดีไม่จริง พี่น้องครับ อย่าเสียใจเลย ดูนายกยิ่งลักษณ์วันนี้ดิครับ ท่านแข็งแกร่งมาก ไม่ว่าการทำงานเรื่องจิตใจ ท่านเป็นหญิงเหล็กประชาธิปไตยจริงๆตบมือดังๆให้ท่านหน่อยดิครับ ผมไม่รู้นะ ถ้าเป็นสุเทพถ้าเป็นฝ่ายอำมาตย์หรือพวกเผด็จการมันจะโวยวายตีโพยตีพายขนาดไหนผมไม่ทราบ แต่สำหรับนายกยิ่งลักษณ์แล้วได้ใจคนรักประชาธิปไตยทั้งประเทศและทั้งโลกครับ ท่านออกมาแถลงข่าว อย่างลูกผู้หญิงอกสามศอก ผู้ยืนเคียงข้างประชาชนและประชาธิปไตย ท่านบอกว่าท่านภาคภูมิใจ ที่ท่านเป็นผู้หญิง แล้วได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีจากการเลือกตั้งของประชาชนในระบอบประชาธิปไตยนี่คือยิ่งลักษณ์ชินวัตร ท่านบอกว่าท่านภาคภูมิใจ ที่ท่านเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆเกิดจากคนบ้านนอกทางภาคเหนือ แต่วันนี้ จากคนบ้านนอกเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆท่านก็มาเป็นนายกรัฐมนตรีไม่กี่วันได้ใน ประชาธิปไตย อย่างท่านเหรอครับ วันนี้จะยืนอยู่ตรงไหนประชาชนส่วนใหญ่ยืนเคียงข้างแน่ อย่าว่าแต่ทำดีเลย ลองบุกสุเทพสิครับ สุเทพกันแล้ว ใช่ไม่ใช่ แต่ท่านยอมที่จะยึดถือผลประโยชน์ของประเทศชาติ และประชาชนเป็นสำคัญ ดังนั้น ไม่ใช่เรื่องแปลก ที่ทุกอย่างนั่นคือตัวแท้จริงของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับพี่น้องครับ และท่านก็บอกว่า ท่านจะอยู่ตรงไหนก็ได้ จะอยู่ตำแหน่งไหนก็ได้ แต่นั่นคือหมายความว่า ตำแหน่งหน้าที่ไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับท่าน ที่สำคัญที่สุดก็คือประชาธิปไตยและประชาชนครับ ดังนั้นอยากจะบอกพี่น้องคนเสื้อแดง ไม่ต้องน้อยใจ ไม่ต้องเสียใจ สู้ต่อไป เพื่อประชาธิปไตยให้กับลูกหลานของเราครับ อำมาตย์ถึงแม้จะแข็งแกร่งขนาดไหนเชื่อผมเถอะครับ หินว่าแข็งแล้ว เพชรว่าแข็งสุดยอดแล้ว โดนน้ำยังกร่นโดนเจียยังขาดใช่ไม่ใช่ การเวลาเท่านั้นที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ ดังนั้น ฝากพี่น้องผู้รักประชาธิปไตย คนเสื้อแดงไม่ได้ยืนเคียงข้างโดดเดี่ยว ท่านเชื่อผมเถอะ ในโลกที่เป็นประชาธิปไตยวันนี้ ทั่วโลกเขาทราบหมดแล้ว ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย ฝ่ายอาธรรม ฝ่ายยุติธรรมเขาทราบหมดแล้ว ฝ่ายประชาธิปไตยถูกกระทำมาโดยตลอด อย่างที่ผมยกตัวอย่างว่าคนดีอย่างพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ได้การยอมรับจากประชาชนส่วนใหญ่ มาบริหารประเทศ เสียสละธุรกิจส่วนตัวของตัวเองสุดท้ายอยู่ประเทศไทยไม่ได้ นี่คือประเทศไทย แต่ ประชาธิปไตยในโลกนี้ เหตุการณ์แบบนี้ก็เคยมีหลายๆประเทศ ถึงแม้มันจะไม่รุนแรงเท่าประเทศไทยแต่สุดท้ายประชาชนผู้รักประชาธิปไตยเป็นคนชนะทุกครั้งไปครับ ดังนั้น เพื่อเป็นการแสดงพลัง ในการที่จะยืนหยัดว่าพี่น้องคนเสื้อแดงผู้รักประชาธิปไตย ยังมีจิตใจเข้มแข็ง ยังที่จะต่อสู้เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยไว้กับลูกหลานของเรา เชิญชวนพี่น้องมาร่วมกันต่อสู้ประชาธิปไตยวันที่10 พฤษภาคมนี้มากันให้เยอะๆมีญาติพี่น้องมีลูกมีหลานมีเพื่อนชวนมาให้เต็มที่ เพราะมันไม่เหลืออะไรไปกว่านี้แล้วใช่ไม่ใช่ อยู่ไปไม่มีค่าจะอยู่ไปทำไมใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่ทำในยุคของเราลูกหลานของเราก็จะโดนเหมือนพวกเราใช่ไม่ใช่ ดังนั้น ฝากพี่น้องด้วย ประชาธิปไตยเป็นเรื่องดี เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ แต่ประเทศไทยก็อย่างที่บอกไว้ว่า มีคนชอบอำนาจตัวเองรักผลประโยชน์ตัวเองรักตัวเองมากกว่าประชาชนและประชาธิปไตย เครือข่ายอำมาตย์ จริงๆแล้วถ้าเป็นผม ถ้าผมเป็นอำมาตย์ เป็นผู้มีบารมีเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนี้เมืองนี้ผมจะไม่ทำแบบนี้ เพราะการทำแบบนี้ทำให้บารมีตัวเองเสื่อมใช่ไม่ใช่ ประชาชนตาดำๆไม่ได้ต้องการอะไรเลย ทักษิณไม่ได้อยากเป็นประธานาธิบดี ประชาชนไม่อยากเป็นองคมนตรี ประชาชนต้องการแค่ประชาธิปไตยกับสิทธิเท่าเทียมกันเท่านั้นเอง และไม่ใช่ทุกเรื่องด้วย ตำแหน่งดีๆเอาไปเลย ประชาชนไม่ขอร้อง ประชาชนไม่ต้องการ พิธีกรส่งสัญลักษณ์ว่าหมดเวลา แม่ กำลังจะได้ที่ ไม่เป็นไร เวลายังมีเหลืออีกเยอะสำหรับผู้รักประชาธิปไตยใช่ไม่ใช่ ต่อไปนี้ กำลังจะบอกท่านว่า ถ้าเป็นผม เป็นผู้มีบารมีเป็นผู้มีอำนาจ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนี้เมืองนี้ ประชาชนต้องการอะไรผมจะให้ โดยเฉพาะคำว่าประชาธิปไตยมันให้ไม่ยากใช่ไม่ใช่ และมันให้ไปแล้วไม่ใช่ว่าตัวผมตาย มันไม่ตาย คำว่าประชาธิปไตยและความดีให้ไปเถอะครับมันจะได้บารมีกับตัวเองใช่ไหมครับ แต่นี่มันห่วงไว้ทำไม เหตุและผลก็เพราะว่ามันรักตัวมันมากกว่าประชาชนและประเทศชาติใช่ไหมครับ ดังนั้นไอ้ที่พูดทั้งหมด ว่าประชาชนประชาชนไอ้ที่พูดทั้งหมดว่าประชาธิปไตยประชาธิปไตยและประเทศชาติอย่าไปเชื่อมัน มันโกหกทั้งชีวิต และผมเชื่อว่ามันจะโกหกจนวันมันตายไปจากโลกนี้ครับ พี่น้องครับ ต้องขออภัยจริงๆเนื่องจากมีผู้ปราศัยหลายท่าน ที่รอเราอยู่คุณณัฐวุฒิคุณจตุพรอาจารย์ธิดาหมอเวงพี่ภูแถลงก็ยังอยู่ นะครับดังนั้น ไว้โอกาสหน้า และผมจะมาพูดต่อ เพียงแต่วันนี้ อยากจะบอกท่านว่า ท่านนายกยิ่งลักษณ์สุดยอดมากครับ ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขครับ
แม่ปรบมือให้กับอดีตสส เขต 6 จังหวัดสุรินทร์ฮะจ่าประสิทธิ์ชัยศรีษะ